อุปกรณ์ที่ยกลอยทุกอย่างจะถูกติดตั้งในวันแรกนะครับ หลังจากนั้นวันที่ 2 ก็คือการติดตั้งเวที และนี่คือส่วนของ control ที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็น control ด้านยาวจากหัวจดท้ายของ Impact ยาวมากๆ นี่คือจอที่เราให้ดูตั้งแต่ด้านหัวของ Impact จนไปสุดท้ายของ Impact แล้วก็มีจอด้านหลังอีก โอ้โห
Wow.
ผมยืนอยู่บน mini stage ถ่ายให้ดูนะครับ feeling ของการอยู่บน mini stage แล้วมองลงไปข้างล่างเนี่ยมันเป็น feel ฟินๆแบบนี้ครับ กำลังเดินไปให้ดูว่าจาก mini stage เดินลงไปที่เวทีหลัก แล้วก็เดินไปเจอจอยักษ์มหึมาแบบนี้ และนี่คือข้างในจอที่ผมอยู่กัน เนี่ยเห็นลิฟท์ที่พี่ตูนกับพี่เจฟอยู่ไหมครับ เนี่ยข้างในมันอลังการแบบนี้สุดๆเลยครับ